I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast, went from so long.
เนี่ยเช้ามา ต้องมาคอยทำความสะอาดที่ลับเล็บแมว โอ้โห รับกันเต็มที่มาก กัดด้วยเหรอลูกอะ
Fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart,
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายนะ นี่นะบ๊ายบาย
numbed all the pain. Showed me how to heal, and now I
ฮะ อาเมะอ๋อยังไม่ตกลูกตกตอนเย็น บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
don't feel broken anymore. Oh, still got your smell.
เมื่อวานนะคะไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะเพราะว่ามัวแต่ทำงาน แล้วเมื่อวานครอบครัวของน้องมาเมะเขาก็มาเยี่ยมน้องมาเมะค่ะ ก็มาเล่นกับน้องมาเมะมานั่งคุยอะไรยาวเลยนะคะ คือเขาก็จะพยายามหาทางว่าจะทำยังไง ถึงจะให้ยาน้องมาเมะได้ครบ เพราะว่าเขาต้องไปทำงานแต่เช้ากลับค่ำ คือยามันจะแบบกินทุก8ชั่วโมงค่ะ มันไม่ทัน พอไปทำงานออกไปทำงานตอนเช้ากลับมามันก็เกิน8ชั่วโมงแล้ว ก็เลยอาจจะต้องแบบจ้างพวกพี่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาให้ยาโดยเฉพาะ หรือว่าหาคนใครสักคนแถวนั้นน่ะที่จะมาทำหน้าที่นี้ให้ค่ะ แล้วเขาจะได้พามาเมะกลับไปอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าคือเขาอะไม่ได้อยากจะอยู่ห่างกับน้องมาเมะ แต่ก็คือติดปัญหาตรงเรื่องการให้ยาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งถ้าแก้ปัญหาตรงนี้ได้น้องมาเมะก็ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวนะคะ แต่ตอนนี้ก็คืออยู่กับบ้านเราไปก่อน เราก็ให้ยากันไปตามปกติ แล้วก็เดี๋ยวพาไป CT สแกนที่สมองอีกทีนึงว่ายังมีเลือดออกหรืออะไรอีกไหมค่ะ หรือว่าจะขอคุณหมอเปลี่ยนยาเป็นแบบอื่นได้ไหมที่เขาสามารถจะให้ยาได้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราไปเจอหมอก่อน แล้วก็ค่อยคุยอีกทีนึงนะคะ แล้วคือเมื่อวานน่ะเขาไม่ได้กลับไปโตเกียวเลยนะ เขาไปพักอยู่ที่โรงแรมแถวๆปราสาทเนี่ยค่ะ ที่เราเคยเห็นโรงแรมสวยๆข้างๆปราสาท ก็เลยแบบมีก็เลยบอกเขาว่า คือจริงๆเขาว่าแบบเดี๋ยวเขาพักที่โรงแรมเดี๋ยวเขาจะกลับเลย แต่มีก็บอกเขาว่าก็มาหาน้องอีกรอบนึงก็ได้ไม่ต้องเกรงใจ คือเขาก็แบบขี้เกรงใจค่ะ ไม่กล้ามาก็แบบอุ๊ยอุตส่าห์มาแล้วก็มาเจอน้องก่อนกลับอีกละกัน วันนี้มีก็เลยนั่งทำงานอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหน เพราะว่าเดี๋ยวรอเขาติดต่อมาว่าเขาจะเข้ามาตอนกี่โมง แล้วเขาถึงจะกลับที่โตเกียวไปค่ะ แล้วก็นี่เขาก็เอาของฝากมานะคะ ตามธรรมเนียมของชาวญี่ปุ่น อันนี้คือแบบจำชื่อขนมอันนี้ไม่เคยได้เลยอะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าอะไรนะคะ มูฮัมอะไร เอ๊ะจำไม่ได้อีกแล้ว ชอบลืมชื่อขนมแบบม้วนๆชั้นๆเนี่ย ดูน่ากินมากเลย เป็นขนมที่เด็กก็ชอบกินนะคะ แต่ราคาชอบแพงแบบอันนิดเดียว 300-400 เยนเลยไม่ค่อยซื้อ <laughs> ตัดมาลองชิมสักคำหนึ่งนะคะ หน้าตาดูน่ากินมาก นี่คืออร่อยมาก นุ่มมาก วิอันนี้คือชอบเลย น้องมาแม่ คุณพ่อคุณแม่หนูจะมาหาแล้วนะ ฮะ อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาว่าจะมาถึงแล้วนะคะ กำลังนั่งแท็กซี่มา มาแม่จัง มาเร็ว มามารอเร็ว แต่ถ้ามาเมะกลับบ้านก็คิดถึงหนูนะเนี่ย ถ้าหนูต้องกลับบ้าน หนูเป็นเด็กน่ารักอะเนาะ
I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms.
ครอบครัวน้องมาเมะกลับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาทำงานกันต่อ มาแกะตัว figure กันดีกว่า ค่อนข้างเยอะ เนี่ยต้องแกะกล่องทุกอันเลย ก็เลยต้องให้ป้าป่ามาช่วยนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเคลียร์ของมุมนี้ต่อ นี่นะ ฝนไม่ตกใช่ไหมลูก เมื่อกี้ฝนตกหนักมากหนูเห็นไหม แต่พอหนูจะเดินกลับมาบ้านฝนก็ไม่ตกแล้วอะ
うん、大丈夫。
พอดีเลยหมายังคิดว่าหนูจะกลับมาตอนฝนตก อ๋อขนมกินเลยลูก อร่อย
だこりなさ、学校にさ、置き傘の黄色い傘あるから大丈夫だよ。
อ๋อ หนูมี ร่มสำรองอยู่ใช่ไหม โอเค ไม่กลัวกลับมาเจอตอนฝนตกหนักพอดีเมื่อกี้ แต่แบบโอ้โหฝนหายเร็วมากดูสิลูก ฮะ กินขนมด้วย กินโคลาได้เลยลูก แพ็คเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใกล้ความจริงละ ต่อไปก็เหลือเก็บเคลียร์ โอวาริเซมบุโอวาเตะ ทีนี้ก็เอาลังไปเก็บทิ้งนะคะ ลีลี่อาบน้ำก่อนนะคะ วันนี้ทุกคนอาบน้ำเลย ลีลี่ก่อนแล้วก็ค่อยเป็นไลล่า อุ้ย ไลล่าฉี่แบบฉี่ข้างบน แล้วทีนี้ก็ โอ้ ฉี่เขาเยอะค่ะ ทุกคนก็โดนไปหมด โดนขน ก็เลยต้องเอา อาบน้ำให้หมดเลย พอดี จะได้สะอาดๆกันพอดีเลย ว้า ไลล่า ก็อาบน้ำไลล่าต่อเลยนะคะ แล้วแบบอาบน้ำหมานี่เหมือนอาบน้ำเราไปด้วยค่ะ มีความเปียก <laughs> ยังเหลือเลอีกคนนึงค่ะ เดี๋ยวเรียกเลมาอาบน้ำก่อน โอ้ย ทุกคนสะบัดขนด้วยลูกสะบัดขนลูก คือป้าป่าว่าเลยังไม่สกปรกนะคะ เลยังไม่อาบ อาบสองคนนี้ไปก่อน เดี๋ยวนี้มันมืดเร็วลูก หนูต้องกลับให้มันเร็วขึ้น ให้หมาวิ่งเล่นข้างนอกก่อนนะคะ เพราะว่า ยุงกัด <laughs> ก็เลยเข้ามานั่งรอข้างในให้หมาวิ่งเล่นอีกแป๊บนึงก่อนค่ะ แล้วแบบดูค่ะมันมืดแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้มันมืดเร็ว 6:15 ก็ดูมืดแล้ว วันนี้ก็นั่งดูเรื่องเซนโตจิฮิโร่โนคามิคาคุชินะคะก็คือเรื่อง Spirit Away อะเรื่องโปรดเลย โปรดมากๆ แล้วก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ เราดูเรื่องนี้ตอนไหนอะทำไมมันดูแบบ เราดูตั้งแต่ตอนเราเป็นเด็กมหาลัยหรือเด็กม.ปลาย แล้วก็เลยไปหาว่า อ๋อ เป็นหนังตั้งแต่ปี 2001 อะ โอ้โห 23 ปี นี่เราอายุเยอะหรือหนังอายุเยอะคะเนี่ย เร็วกินได้เลยลูก เขาเอามาฝากวันเนี้ย ใช้มือกินก็ได้ ไม่ต้องใช้ช้อนใช้จานอะไร นุ่มมากใช่ไหม อร่อย นุ่มมาก ยี่ห้อเนี้ย
そうし。
เอามาตัดไว้แล้วลูก จิ้มได้เลย ไปลูก มาม่าจะไป จ่ายเงินที่เซเว่น ไปเหรอ โอเค
それ。
ไปลูก ไปเซเว่นกัน เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาจ่ายเงินเซเว่นแล้วนะคะ
あな、宿題終わった。
ไปมาเสร็จแล้วเหรอ โอเค เก่งมาก
The first time I saw you, I was so nervous to talk.
นั่นหนูอยากซื้ออะไรอะลูก
Happened so fast.
ส่วนป้าป่าเดี๋ยวนี้ก็หันมากินสลัดของเซเว่นนะคะ คือที่ Family Mart มันแบบไม่มีแบบนี้อะเขาชอบของเซเว่นมากกว่า ส่วนบีก็ชอบกินคารูบี้กุปปะ อันนี้ค่ะ อุ๊ย อันนี้เขียนว่าลดราคา 50% อ่ะ พอดีอยากกินโกโก้ พอดีเอาไปผสมนมกินได้เลยค่ะ อันนี้คือเหลือแบบ 30 เยน อ่ะ ซื้อไปหน่อยละกัน
そうだ。
เอาไหมลูกเอาป่ะ เอาป่ะ มันลดราคา หยิบได้ลูก หยิบได้ อันนี้ก็หยิบได้ มันถูกอ่ะ
124 円。
79 เยน
何これ、ディナ知らない。
โอ้ อันนั้นก็ได้ 77 เยนลดราคาลูก เอาเลย
177円。
อันนี้ด้วยทำไมรสเนี้ยคนไม่ชอบกินหรอ อุ๊ย
ディナ、
ลดแล้วก็เหลือ 140
これのバニラの。
นี่แสดงว่ามันหมดหน้า ลูกเกาลัดนะคะ เกาลัด นี่ค่ะ หมดภายในพริบตานะคะ บ้านเรากินกัน
Still got your smell wrapped in my bed sheets.
ยังอะลูกลิคุ หมดยังยังเหรอเหลืออันนึงเล็กๆปะ
Don't wanna wash it away.
これがさ、
I know sometimes
อ่าที่มันเป็นหน้าหวานๆ เนาะอร่อย
I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love.
ทำอะไรกันน่ะ
My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
heart and numbed all the pain. Showed me how to heal, and now I don't feel broken anymore. I used to be afraid until I met.